สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเนยนะคะ และเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ เรายังอยู่กันที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โครงการ Smart Land New Style อยู่ที่ตำบลบ่อวินนั่นเองค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ ต้องบอกว่ามีการดูแลรักษาความปลอดภัย โดยรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ และด้านในโครงการนะคะ มีถนนที่กว้างขวางมากๆ มีสวนหย่อมขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็ยังมีสนามเด็กเล่นอีกด้วย บริเวณโดยรอบโครงการนะคะ ก็จะมีทั้ง Tesco Lotus Mega Home ค่ะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับสถานศึกษามากมายนะคะ อาทิเช่น โรงเรียนสวนกุหลาบค่ะ แล้วก็ยังมีโรงเรียนมาริวิทย์บ่อวินอีกด้วย ส่วนสำหรับตัวบ้านจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวตามเนยไปชมกันได้เลยค่ะ เข้ามาถึงภายในตัวบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเลขที่ 88/563 นะคะ เป็นบ้านทาวน์โฮม 2 ชั้นค่ะ ขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แล้วก็พื้นที่นะคะอยู่ที่ประมาณ 21.3 ตารางวาค่ะ ด้านในกว้างขวางมากๆเลยนะคะ แล้วก็เพดานสูงด้วยนะคะ คุณผู้ชม ก็คุณผู้ชมสามารถติดตั้งได้เลยค่ะ เป็นโซฟาขนาดใหญ่นะคะทำเป็นห้องนั่งเล่นส่วนหนึ่ง แล้วก็อาจจะกั้นค่ะ เป็นบริเวณห้องทานข้าวทางด้านนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับบริเวณด้านหลังบ้านนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ ก็มีการต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีการต่อหลังคานะคะ แล้วก็ทำเป็นห้องครัวก็ได้ค่ะ หรือว่าจะทำเป็นบริเวณห้องซักล้างก็ได้ค่ะ บริเวณห้องชั้นล่างนะคะ ก็จะมีห้องใต้บันไดค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว และทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำบริเวณชั้นล่างค่ะ ที่มีการตกแต่งต่อเติมเอาไว้ให้อย่างสวยงามเลยนะคะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้ากระจกบานใหญ่ค่ะ และโถสุขภัณฑ์ค่ะ ชมบริเวณชั้น 1 กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เนยจะพาทุกท่านค่ะ ไปชมบริเวณชั้น 2 ค่ะ ตามเนยมาได้เลยค่ะ มาดูห้องนอนหลักนะคะ หรือว่า Master Bedroom กันก่อนค่ะสำหรับห้องนอนใหญ่นะคะ ก็มีขนาดที่กว้างขวางมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีกระจกบานใหญ่ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถรับแสงธรรมชาติและลมได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ยังมีประตูค่ะ ที่สามารถเปิดออกไปสู่ระเบียงนะคะ แล้วก็ภายในห้องนอนหลักเนี่ยจะมีห้องน้ำภายในตัวอีกด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเนยก็จะพามาดูอีก 2 ห้องค่ะ ซึ่งอยู่บริเวณชั้น 2 เช่นเดียวกันนะคะ ทั้ง 2 ห้องนี้ค่ะมีขนาดที่ใกล้เคียงกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมก็อาจจะทำเป็นห้องนอนได้อีกทั้ง 2 ห้องเลยนะคะ หรือว่าท่านใดเนี่ยที่อาจจะอยากดัดแปลงค่ะเป็นห้องทำงาน หรือว่าห้องแต่งตัวนะคะ ก็สามารถทำได้ ซึ่งทั้ง 2 ห้องนี้ค่ะก็จะมีประตูนะคะที่สามารถเปิดออกไปเป็นโซนระเบียงได้ด้วย แล้วก็มีกระจกบานใหญ่เช่นเดียวกันค่ะ บริเวณชั้น 2 นะคะ นอกจากจะมีห้องน้ำที่ห้องนอนหลักแล้วค่ะ เราก็ยังมีห้องน้ำรวมอีก 1 ห้องนะคะ ซึ่งภายในค่ะก็จะมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นกระจกบานใหญ่ โถสุขภัณฑ์นะคะ หรือว่าอ่างล้างหน้าค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านสมาร์ทแลนด์ เริ่มต้นที่บริเวณตลาดสมาร์ทแลนด์ ขับตามทางไปประมาณ 4 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
พามาชมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจคุณผู้ชมกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ อยากจะเข้ามาดูบ้านแบบตัวจริงเสียงจริงค่ะ หรือว่าอยากจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดตามเราได้เลยค่ะ ทางช่องทางของ Facebook J Asset Management นะคะ หรือว่าที่ช่องทางของ YouTube เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้ารออยู่อีกเพียบ พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษา และยื่นกู้สินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ ส่วนสำหรับ EP หน้านะคะ เนยจะพาไปที่ไหน รอติดตามชมกันได้เลย วันนี้ค่ะเนยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ